สวัสดีครับพี่น้องครับได้เวลาเลิก ครับถึงเวลาที่ต้องเลิกลานะครับ อยู่ ตลาด ห้างเย็ดบางพลีนะครับ เสร็จจากตรงนี้เราจะเดินทางไปต่อครับอยู่ที่ครับวัดบางปิ้งสมุทรสาครได้พี่น้องครับบวงสรวงภาพยนตร์คายอ้อ 3 โมงเช้าพรุ่งนี้นะครับเรียนเชิญพี่น้องนะครับ ไป ร่วมพิธีบวงสรวงคายอ้อครับแล้วก็ชมสาวน้อยแวงฟรี ตอนภาคค่ำนะครับ พี่น้องอยู่เตยร้านน้ำอยู่เป็นหมู่ไหลอยู่ครับนี่ ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง นะครับ สวัสดีครับ เป็นไงครับ
ตามอยู่
โอ้สุดยอดเลยครับผม
ยังไง อีแบง อีแบง
สวยค่ะ บึ้ย
ลูกสาวพ่อนนท์สวยที่ทุกคนค่ะ
แล้วก็ไม่เห็นอันนี้สิ
ตื่นแล้วเหรอแม่ แม่นบ่เดี๋ยวค่อย
นอนเด้ ถ่ายเตยละเออ
ดีป่ะ
ปิดออกมารถ เออปิดได้ไหนได้นี่
มันย้อนแสงติ
ปิดนะปิดนะ ไปไปไป ไปปิดนะ
เอาถือไว้ไอ้บัตรเนี่ยมันย้อนแสงอีหลี
เออ ปิดแน่ อันนี้เนี่ยน้องนุ่นอันนี้เนี่ยนี่เหลือบตาลายน้องนุ่น เออ สุดยอดเลยเนี่ย โอเคเลย
เราจะไม่เลี่ยมตาอีกต่อไป โอ้ถ้าพี่หมอนถ่ายรูปไหม
โอ้ต้องถ่ายจริงเพียงนี้ พอกันได้ก็ได้
หาเบิ่งมือทุ่มหนึ่ง
แมนบ่เห็นไหลไปว่าจนไป โอ้ยลูกไข่หน้ารอดเยี่ยมเนาะ ไหลลายเส้นไหนเยอะนี่
ไม่อย่างเราทั้งเทิงคุณเนาะ
ฮะ
ขอถ่ายรูป
ไผกับไผ
ไปเกิดว่าเกิดเพื่อล่ะ
อาจารย์ไหน เป็นอาจารย์เหรอ
ฮะ
ทำงานไหนแน่
นน เกิดจากห้องมือเกิด
3 โมงเช้าครับอยู่วัดบางปิ้ง โอ้พูดอะไร
จะได้ย่องดิ
ตอนแรกมีอย่างนะครับเชนนท์แรงยำแรงช่วงแรง
ไม่ยัง
นี่แหละครับตั
ผมต้องไปถึงตอนแรกนะ
้งเวทีเต็มแบบนี้แหละ
ไปถึงตอนแรกยังเขา บวงสรวงเก่าพุ่มเข้า
เรียนยาวบ่ยาวซ้ำใดเดี๋ยวอันนั้นบ่แน่ใจเพราะว่าเพิ่นจะต้องถ่ายแมนแมนแมน
เล่นให้เข้าฉากไปเรื่อยมันบ่ โอเคครับ บุละประมาณ18 นาฬิกาบุละรอบๆบุละผมยังหนีฮอด
ครับ
ว่ายังไงก็ต้องไปเฮ็ดงานซะก่อน วัดบาง
พ่อเวอร์เต็มเลยแบตเต็มหมดเลย นะ ยิง แบตเต็มหมดเลยลูก
มืออื่นขาดบ่ได้เด้แก๊งนี่ มืออื่นขาดบ่ได้เด้มืออื่นสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสี่ยนนท์สวัสดีครับ
ไปตอนเช้าเลย มีจากช่องทางไปไล่สดกันเบิดมือยังคำเลย โอ้ตอนแรงพุ่นดิ โอเคแก้วเดี๋ยวเจอกัน ไปเด้ต้องไปเด้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ <laughs>
เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อให้ตังค์นะ
พอดีทำไม
พ่อรู้อยู่ว่าช่วงนี้มันลงทุนเยอะ รีดโกนหนวดก็มีตังค์ซื้อเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อซื้อให้ไม่เป็นไร
โอ้โห มันไม่มีเวลาตัดผมเลย
ไม่ หรอก บอกความจริง รู้อยู่ว่าไม่มีตังค์
ไม่จะให้มาเด็กถอนออกให้อยู่
เดี๋ยวพ่อซื้อให้
บ่ย้อนแสงวะ
พ่อสบายดีไหม
กูทราบปวดเหี่ยวบ่
พ่อได้แสดงไหมนี่
ระดับพ่อน่ะ
นักแสดงหลักด้วยนี่
ระดับพ่อเหรอไม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ปาดพระเอกไหม เพิ่งเฮ็ดเป็นวะ
โอ้ยไม่ต้องมานี่แหมไม่
ถือกล้องให้หน่อย
อ่ะพี่ไปลองเอา แทบแยกไม่ออก
โอ้ยอย่าไข่กันแล้วกัน ลากิ
ครับเตง
งไปมาตกเตียงตามเก็บไข่หำเป็นตานาย
ครับเตง เดี๋ยวเขาจะไปลองเด้อ
เสี่ยนนท์ลำเพลินโชว์
เดี๋ยวเขาจะไปลอง
<laughs>
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ต้องที่นี่เท่านั้น
ต้องอยู่นี่เท่านั้น
โดย
โดยตรง
ไปเบิ่งแล้วหำขาดได้เหรอ
ว่าได้เด้อมืออื่นเด้อ
เจอเลย แล้วกินไปมาตกเตียงต่ำ
ลากิ้ง ลากิ้งไปมาตกเตียงต่ำ
ตกเตียงต่ำ
เก็บไข่หำเป็นตานาย
เก็บไข่หำเป็นตา
เออ
แล้วกินไปมาตกเตียงต่ำเก็บไข่หำเป็นตานะ
ใครประพันธ์
<laughs> ลาเก่งไปมาตกเตียงตามเจ็บไข่หำเป็นตานาย
โอ้ย
เรื่องมึงอะไร
เดี๋ยว
เดี๋ยวพาพบพระเอกหมดเลย
เย็นยินเด้กันบ่ว่าเขาบ่ว่าเด้เขาเลยให้ว่าเขาก็เลยว่าเอาสรุปว่าเลยบ่ว่า
เอาลบหน่อยลบหน่อย
<laughs> เอามื้อเช้าพ่อกัน 9 โมงเช้า 9 นาฬิกา
ครับเต้ง
ตกลงสองมือบ่เสี่ยนนท์
มื้อเดียวครับมื้อเดียว
บ๊ายบายครับ
ครับผม
แต่ 12ไม่มีงานนะ
ชุดสีขาว
12ไม่มีงานนะ
พรุ่งนี้ ครับ
12บ่มีบ่
น่าจะพักอยู่นั่นแหละมั้ง
เมียน
เพราะ13เราเล่นอยู่คลอง6
ครับ โอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องทำนี้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุก ผู้ทุกคนครับสวัสดีแม่บีโอ้ยสวยน่ารักหน้าตาเหมือนจะได้ลูกผู้หญิงอีกคนเลย